ครับ ผมก็อยากให้บาโบฮัสซันครับนะ อธิบายสักนิดหนึ่ง ในคำว่ามักรุฮ์นะ มันคืออะไร บางคนเราก็ไม่เข้าใจคำว่ามักรุฮ์นะ ขอบเขตเต็มไหนมักรุฮ์ มักรุฮ์คืออะไรนะครับ อยากให้บาโบฮัสซัน ถ้าเรางด เราไม่ทำ เราจะได้บุญหรือไม่นะ อยากให้บาโบฮัสซันนี้อธิบายเรื่องมักรุฮ์สักนิด บางคนให้ชาวบ้านได้เข้าใจทั้งนั้นครับ
ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องเนาะ คำว่ามักรุฮ์เนี่ย มายุซาบุ อะลาตัรกิ มักรุฮ์พี่น้องก็คือสิ่งใดที่เราละทิ้งแล้วได้ผลบุญนั้น นั่นแหละเขาเรียกว่าของมักรุฮ์ วะลายุอากอบู อะลาฟิอลิ แต่ถ้าเราไปกระทำนี้ ไม่ถูกอาซับ ไม่ถูกลงโทษแต่อย่างใดนะ ถ้าทิ้งนั้นได้บุญนะ ถ้าทำไม่ถูกอาซับ ไม่ถูกลงโทษ เช่นอะไรบ้างพี่น้องของมักรุฮ์ พี่น้องบ้านเราต้องยกตัวอย่างลูกเหนียงเพาะนี่แหละ บางไว้นะ ลูกตอนี่นะ เพราะพี่น้องเราคุ้นหูอยู่ดีคำว่ามักรุฮ์เนี่ยเนาะ จริงๆ แล้วมากมายคำว่ามักรุฮ์พี่น้อง เช่นเมื่ออาบน้ำละหมาดแล้วเนาะ สะบัดมือ เนี่ย อาบน้ำละหมาด เราล้างหน้า เราล้างมือ พอเปียกๆ เราสะบัดออกพี่น้องอะ นี่ก็มักรุฮ์ อะไรปะเนี่ย เพราะฉะนั้นของมักรุฮ์พี่น้อง ถ้าเราละทิ้งได้ผลบุญเนาะ ถ้าเราทำนี้ ไม่ถูกอาซับ ไม่ถูกลงโทษแต่อย่างใด